สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงคนเกิดวันอาทิตย์ นะ จะมาพูดถึงคนเกิดวันอาทิตย์ว่าจะบูชาอะไรถึงจะดี และมีข้อห้ามอะไร นะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ ส่วนตัวเลขที่ตัวเป็นตัวแทนสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งนะหนึ่งจะเปรียบเหมือนพระอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนธาตุไฟ เป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน มีพลังที่มีสติ มีไหวพริบกล้าคิดกล้าทำเป็นผู้นำ รักเกียรติรักศักดิ์ศรี เชื่อมั่นในตนเอง และเป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนที่ทำอะไรที่คล่องแคล่วว่องไว ตัดสินใจได้เร็วนะ เด็ดเดี่ยวด้วย แต่แอบแฝงความใจร้อนไว้อยู่บ้าง เป็นคนที่ถ้าทำงานในด้านศิลปะหรือนักแสดงนักดนตรีจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคใดๆ เป็นชอบสู้ไม่ชอบหนีปัญหา นะคนเกิดวันอาทิตย์ ส่วนคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอักษรที่ห้ามใช้ในการตั้งชื่อ เพราะว่ามันเป็นกาลกินีสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือจะมีสอสลาสอรสีสอเสือหอหีบจอจุฬาและออ่าง ส่วนเลขก็จะมี เลขหกนะเพราะเลขหกจะเป็นเลขกาลกินีกับคนเกิดวันอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือทะเบียนรถทะเบียนบ้าน นะแต่ถ้าเกิดทะเบียนรถทะเบียนบ้านมันแก้ไขไม่ได้ ถ้ามีเลขหกก็เดี๋ยวมีวิธีการแก้เคล็ดส่วนมือถือแนะนำถ้ามีเลขหกเปลี่ยนดีกว่านะครับ ยิ่งสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าการขายหรือติดต่องานแนะนำนะหลีกเลี่ยงเลขหกดีกว่า ถ้ามีเลขหกอยู่ในเบอร์มือถือแล้วจะทำติดต่องานอะไรจะติดติดขัดขัดนะเหมือนจะได้งานก็ไม่ได้ เหมือนจะรุ่งก็ไม่ได้นะครับ ส่วนคนเกิดวันอาทิตย์จะมีพระประจำวันก็คือปางถวายเนตร มีเทพประจำวันก็คือสุริยะเทพบุตร สุริยะเทพบุตรเนี่ยถูกสร้างโดยพระศิวะได้นำเอาไกสรราชสีห์หกตัวมาบดละเอียดรวมกัน แล้วห่อด้วยผ้าสีแดง พรมด้วยน้ำอมฤต ปลุกเสกด้วยพระคาถา จนกลายเป็นเทพบุตรรูปงาม กายสีแดง สว่างไสวรุ่งเรือง มีเครื่องประดับกายที่เป็นออกสีแดง พาหนะคือราชสีห์นี่นะครับคือเทพของคนเกิดวันอาทิตย์ ส่วนพระประจำวันปางถวายเนตร และเทพประจำวันสุริยะเทพบุตรจะมีพระคาถา บูชา แนะนำเลยนะคนเกิดวันอาทิตย์นี่คือการบูชาที่ถูกจุดเพราะเราเกิดมาวันแรกเราก็จะมีพระปางถวายเนตรเทพสุริยะสุริยะเทพบุตรนะติดตัวเรามาตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดเลยก็เปรียบเสมือนเป็นครูบาอาจารย์ติดตัวเรามาแต่ส่วนใหญ่คนจะมองข้ามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้กราบไหว้บูชา วันนี้ก็เลยมีบทย่อมาให้สวดแบบสั้นๆง่ายๆ ทำทุกวันชีวิตดีรุ่งเรืองแน่นอนเพราะเปรียบเสมือนการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตนเองที่ติดคู่ตัวมาตั้งแต่วันเกิดนะจะตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวบูชาบทบูชาพระประจำวันเทพประจำวันหกจบวันอาทิตย์ต้องหกจบก็คืออวิสุนุสานุติท่องไปเลยแบบนี้หกจบ นะแล้วก็อธิษฐานสิ่งดีๆเป็นการเคารพครูบาอาจารย์พระประจำวันเทพประจำวัน ทุกอย่างมันจะดี นะครับอ่ะนี่ก็คือเป็นคลิปที่มาบอกทั้งเคล็ดลับและมาบอกสิ่งที่ห้ามใช้ในการตั้งชื่ออักษรที่เป็นกาลิกินีถ้ามีแล้วสมควรไปเปลี่ยนนะครับเบอร์มือถือถ้ามีเลขหกสมควรไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนนะครับเพื่อทำให้ชีวิตมันดีรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น อ่าเป็นไงนี่คือสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะจะมีพระประจำวันและเทพประจำวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์สองอย่างนี้ก็คือคู่กายคู่ตัวเรามาตั้งแต่เราเกิดวันแรกนะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์กับไหว้บูชาเลยก็คือบทย่อสั้นๆนะจะทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองทำอะไรก็ราบรื่นดีชื่อไปตรวจสอบดูว่ามีอักษรกาลิกินีไหมถ้ามีก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะ เบอร์มือถือถ้ามีเลขหกเป็นเลขกาลิกินีติดต่องานติดต่อประสานงานกับใครติดติดขัดลองเปลี่ยนดูไม่ให้มีเลขหกถ้าคุณคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันดูดีขึ้นลองเปลี่ยนดูแต่ถ้าเกิดคุณคิดไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่เป็นไรคุณก็อยู่เท่านั้นไปอ่ะนะครับนี่ก็คือคลิปของคนเกิดสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะโอเคผมอาจารย์เชษฐ์ภูศรีก็มีอะไรก็มาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมอาจารย์เชษฐ์ภูศรีสวัสดีครับ